สวัสดีครับผมสุธรรมนะครับ
เมื่อกี้ยัง
MT Audio System นะครับจาก
ประชาสัมพันธ์เรื่องของรางวัลยังไม่จบครับเมื่อกี้
อุบลราชธานีนะครับกับบรรยากาศการ
เรื่องของรางวัลนะครับก็คือ
ไลฟ์สดนะครับ
ใครที่อยากได้ของรางวัลนะครับ
งานตาตุมซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ
ซื้อคูปอง1ใบครับ100 บาทก็มีสิทธิ์ได้หนึ่งคูปองนะครับก็
วันนี้ ขออนุญาตนำมาชมบรรยากาศในแบรนด์ของ MT Audio System เองนะครับ
เราจะจับสลากช่วงบ่าย
วันนี้ ผมสุธรรมเองเนี่ยนำขุมกำลังนะครับ
ส่วนทีมที่ไวโง่นะครับ 8x8 ให้
โดยใช้ Power Amp
2ใบ ครับคูปองก็ลุ้นรับรางวัลเหมือนกันนะครับ
ตัวใหม่ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ
ถ้า 4x4 ให้
โดย
1ใบนะครับถ้าอยาก
มีซีรีส์ว่า SRD นะครับ
มีสิทธิ์ เยอะนะครับเราก็ซื้อเพิ่มนะครับซื้อใบละ 100ครับ
ผมใช้ทั้งหมดเนี่ยเล่นระบบ 4 โอห์มเนี่ย ใช้ทั้งหมด 3 แท่นนะครับก็
ปกติซื้อเสื้อนะครับเสื้อตัว
มี
ละ 200 บาทก็จะได้คูปอง 1ใบ
sub low นะครับ ตู้ 21 นิ้ว M Pro ตัวใหม่
แต่ปีนี้ทำเสื้อไม่ทันครับซื้อคูปองเอาเลยแล้วกันนะครับ
ของแบรนด์เรานะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับนัว
ของรางวัลมีเยอะครับจะมาไหมครับ
112 บราวนะครับสีพิเศษนะครับประจำแบรนด์นะครับ
มีลำโพงจากสีแพ็คด้วยแล้วก็มีพวกโต๊ะวางมิก
อีก 8 ใบนะครับโดย
จากอาจารย์ประสงค์นะครับ PBS บุรีรัมย์นะครับ
ใช้ทั้งระบบเนี่ยใช้ดอก
แล้วก็
8.9 ลิตรทั้งระบบขอบคุณบริษัท 8.9 ลิตรนะครับ
อีกหลายคนที่ผมจำไม่ได้
ที่สนับสนุน
เดี๋ยวแกมาให้วันนี้ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ
รวมไปถึง
ให้เราได้ demo กันมาตลอดนะครับ
ตู้ไฟครับตู้ไฟวิ่งเป็นชื่อทีมงานเลยใครได้ก็คือ
รอบนี้ก็เช่นเคยครับ กับการที่
เขาจะให้ใส่ชื่อตัวเองเลยครับ
นำสินค้า MT and ดอกของ 8.9 ลิตรเดินสู่สนาม
อันนี้คุ้มมากใครได้ไปครับมูลค่า
demo นะครับ พร้อมกับขุมกำลัง
เกิน 5,000 ครับ
SRD 3 แท่นนะครับ แท่นแรกผมใช้SRD 4X 3007i นะครับ
เดี๋ยว
ในการ
ทุกคนพร้อมหรือยังครับผมจะให้เครื่องปั่นเขา
ขับ channel ละ 2 ดอกนะครับขับนัว
เดินเครื่องเลยนะครับ
112 เนี่ย channel ละ
ยังไงก็รบกวนปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับปิดเครื่องไว้ก่อน
2 ดอกนะครับก็คือ A2 B2 C2 แล้วก็ D2 นะครับ โดยลงที่ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ ของแรงนะครับ ของหนักนะครับ ตัวที่ใช้ขับ sub low 21 นิ้วนะครับ ก็เป็น SRD 9000i นะครับ รุ่นนี้นะครับกำลังสูงนะครับ 1,700 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ
ให้ทุกท่านนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องปั่นไฟจะสตาร์ทเครื่องแล้ว
ใช้ channel ละ 2 ดอกนะครับ 2 4 6 8 นะครับ
นะครับเดี๋ยวเครื่องของท่านจะเสียหายนะครับ
แล้วเราใช้ระบบเล่นระบบ ไฟ 3 เฟสนะครับ วันนี้ ผู้จัดงาน
ถ้าพร้อมแล้วผมจะให้เครื่อง
นำโรงเครื่องปั่นไฟ 275K
เจ้าหน้าที่เครื่องปั่นไฟสตาร์ทเครื่องนะครับ
มาบริการนะครับเมื่อวานเราก็ test ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ ใช้ปลั๊กโหลด
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้
3 เฟส ก็เฉลี่ยเฟสกันนะครับ เพื่อให้กระแสมัน smooth นะครับ
สักครู่ครับ
ผมก็ เฉลี่ยเฟส balance โหลดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลาย ๆ ทีมก็เริ่มขยับเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทคคอมนะครับมาเป็น SK Sound นะครับ NDS จากอุดรนะครับของพระอาจารย์นะครับ แล้วก็ขยับไปอีกหลาย ๆ เจ้านะครับ ท้องถิ่นบ้างแบรนด์บ้างนะครับ สุดท้ายก็เป็น12คูณ12นะครับ ประมาณสัก2 4 6 6 เจ้านะครับ สุดท้ายเป็นของอาจารย์โจ้นะครับ อีโต้ซับนะครับ ให้ได้นะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่าเราลงคนละเซตกันนะครับ
ก็ นะครับขอบคุณนะครับแบรนด์ของ PR นะครับประพันธ์ซาวอำเภอสัตบุรีนะครับวันนี้ก็
นี่ก็เป็นสินค้า Product ตัวล่าสุดในปัจจุบันที่ผมได้ขายอยู่นะครับ
มอบเสื้อให้อีก 2ตัวนะครับเสื้อหล่อๆเลยนะครับเสื้อหล่อๆเลย
ในการที่ใช้โชว์งานรวมถึงในการที่ใช้ขายอยู่ประจำนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ
นี่ครับเป็นโลโก้ของประพันธ์ซาวนะครับ เดี๋ยวจับรางวัลใครคือผู้
บรรยากาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่
โชคดีครับ
คึกคักทุกปีครับ
ตอนนี้รางวัลเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับจาก
มาเมื่อไหร่ ที่นี่ก็ยังคึกคักตลอดนะครับ
เยอะแยะนะครับตอนนี้อาจารย์โจ้
ผู้จัดงานก็เป็นป่าโชคนะครับ
ได้ข่าวว่าจะสนับสนุนของรางวัลเป็นโต๊ะหนึ่ง ตัวด้วยครับ
ด้านหลังก็เป็น 4x4 นะครับ
ไม่ธรรมดานะอาจารย์โจ้มาทุกครั้งก็ให้ของรางวัลทุกปีครับ
ด้านนี้ก็เป็น
ปีที่แล้วก็มานะครับ
หนังระบบ 5.1 ของท้องถิ่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูชุด control นะครับ
เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปให้รถแห่ครับเขาจอดตรงไหนก่อนครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ชุด control เนี่ยผม ปกติผมใช้ส่วนตัวอยู่แล้วก็จะเป็น DL 32S นะครับที่ใช้กันอยู่หลักๆเลยนะครับแล้วใช้ DSP เป็น
ปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่เครื่องปั่นเขา
Marini นะครับ 260 RTA นะครับแล้วก็
สตาร์ทเครื่อง
ใช้ออกงานประจำนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสินค้า product ตัวใหม่ที่เราขายกันอยู่ประจำก็คือนี่ครับ สวยไหมครับนะครับไม AD4D นะครับงานนี้ไม่ได้ใช้นะครับแต่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็ ทำระบบซาวนะครับผ่านโปรแกรม มานะครับแล้วก็ผ่านสาย interface นะครับ เข้ากับ mix แล้วก็ใช้ interface
ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถเก๋งยาริสสีฟ้า
จาก mix เองเลยใช้โทนจาก mix เองเลยนะครับมันก็
น้ำทะเลนะครับ ระวังรถจะขับออกนิดนึงนะครับเอารถแห่มาจอดตรงนี้นะครับ
สะดวกขึ้นนะครับไม่ต้องใช้ sound card นะครับซึ่งเราใช้ sound card ผ่าน
เอาออกแค่คันเดียวนะครับคันดำไม่ต้องเอาออกก็ได้
ตัวของมิกเซอร์ดิจิตอลเองเลยนะครับก็เป็นระบบง่ายๆครับยกไปมาง่ายโชว์งานง่ายนะครับ นี่ก็เป็นชุด control
เจ้าของรถโตโยต้ายาริสครับทะเบียน
ของแบรนด์เราในการโชว์นะครับ
4กไก่ทครับ2584ครับกรุงเทพมหานคร
ยังไงก็ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับอยากติชมสินค้าของแบรนด์
ครับผมขอบคุณครับ
MT AUDIO SYSTEM เองก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็มีสินค้าแบรนด์เจ้าใหญ่ๆอีกหลายเจ้าเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น 4x4 ก็เห็นแบรนด์ท้องถิ่นเยอะนะครับ แล้วก็มีรถแห่ด้วยนะครับแล้วก็ 12x12 นะครับ 8x8 เนี่ย หลายๆแบรนด์ก็เข้ามานะครับ นี่ก็เป็น Sunback Sound Light นะครับ SP อยู่ข้างกันนะครับ นี่ก็เป็น Techcom นะครับจากสารคาม บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักนะครับที่นี่คึกคักทุกปีนะครับเพราะว่า คนเยอะนะครับ แฟนคลับ FC ของช่างตู้แต่ละพื้นที่ก็เยอะ รวมถึง ลักษณะของ งานที่จัดพื้นที่ที่จัดมันก็โอเคพอสมควร safety ดีนะครับเพราะว่ามีจุดคัดกรองด้านหน้าลงทะเบียนเรียบร้อยถือว่าเป็นงานที่มีมาตรฐานท้องถิ่นชุมชนให้การสนับสนุน นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับอยาก ชมงานแล้วก็อยากชมสินค้าในแบรนด์ของ MT เองนะครับก็ เรียนเชิญได้นะครับ ยังไงก็ฝากสินค้าของแบรนด์ MT AUDIO SYSTEM ไว้ด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ผมเลยครับ Facebook สุธรรมวิจิตรศักดิ์นะครับหรือ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0847244406 นะครับ เดี๋ยว เสร็จจากการรีวิวเสร็จเราเดี๋ยวนำไปชมบรรยากาศในการโชว์งานจริงๆนะครับยังไงก็ฝากแบรนด์ MT AUDIO SYSTEM ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ